สรุปความรู้ที่ได้รับจากการเรียนเรื่องการหาหอรมโดยการแยกตัวประกอบนะคะ ก่อนที่คุณครูจะไปสรุปความรู้ให้นะคะ คุณครูก็อยากทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้รับมานะคะ ว่านักเรียนเข้าใจถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างบอกว่า จงหาหอรมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด โดยการแยกตัวประกอบนะคะ ดังนั้นเราก็ไปดูว่า สิบแปด แยกตัวประกอบได้เป็นจำนวนใดบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ การแยกตัวประกอบหมายถึงการเขียนในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น สิบแปด แยกตัวประกอบได้เป็น สอง คูณ สาม คูณ สาม ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปแยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด เกิดจาก สาม คูณ สาม คูณ สาม ค่ะ เมื่อเราแยกตัวประกอบของทั้งสองจำนวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูว่า ดังนั้นหอรมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด คือ สังเกตนะคะ การที่เราจะหาหอรมของจำนวนนั้นๆได้นะคะ ให้เราดูว่าทั้งสองจำนวนนี้มีจำนวนเฉพาะใดบ้างที่เหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณครูจะทำสีให้เห็นนะคะ ก็คือสีแดงค่ะ นั่นคือสีแดงกับสีแดงเราจะเลือกมาเขียนแค่หนึ่งจำนวนนะคะ อีกจำนวนหนึ่งที่สามารถจับคู่ได้คือเลขสามที่เป็นสีม่วงค่ะ คุณครูก็จับเลขสามกับเลขสามก็นำมาเขียนแค่หนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาหอรมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ได้จากนำสามซึ่งเป็นสีแดงไปคูณกับสามที่เป็นตัวสีม่วงนะคะ เพราะฉะนั้น สามคูณสาม เท่ากับ เก้า ค่ะ ดังนั้นหอรมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ เก้า ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ยากไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะตัวอย่างที่สองนี้นะคะ ให้นักเรียนหาหอรมของ สิบสอง ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปหาตัวประกอบของ สิบสอง ก่อนนะคะว่า สิบสอง แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้างนะคะ จะได้ว่า สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม ค่ะ ยี่สิบแปด นะคะ จำนวนเฉพาะที่คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด เราเรียกว่าเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ ก็ได้แก่ สองคูณสองคูณเจ็ด ค่ะ อีกหนึ่งจำนวนนะคะที่เราต้องไปแยกตัวประกอบก็คือเลข สามสิบสอง ค่ะ เพราะฉะนั้น สามสิบสอง แยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณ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 สอง ค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลานักเรียนแยกตัวประกอบออกมาแล้ว นักเรียนสามารถเช็คได้ว่าจำนวนที่นักเรียนแยกตัวประกอบออกมานั้นถูกต้องหรือไม่ โดยใช้หลักการนำทั้งหมดที่เราเขียนนะคะ ไปคูณกัน อย่างเช่น สองคูณสอง ได้ สี่ สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง แสดงว่าเราแยกตัวประกอบได้ถูกต้องนะคะ เมื่อเราแยกครบทั้งสามจำนวนแล้ว นักเรียนอย่าลืมนะคะ การที่เราจะดูว่าตัวประกอบร่วมของแต่ละจำนวนที่เรากำหนดให้เนี่ย คือเลขอะไร อย่าลืมนะคะ ต้องมีทั้งสามจำนวนเลยนะคะ ซึ่งคุณครูทำด้วยสีแดงไว้ค่ะ ดังนั้นเราสามารถหาหรมของ สิบสอง ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง ได้ดังนี้นะคะ คุณครูก็จับคู่เลยค่ะว่า จำนวนใดบ้างที่เหมือนกันนะคะ คู่แรกคือ เลขสอง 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 ซึ่งเป็นสีแดงของแต่ละจำนวนนะคะ คุณครูก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็คือเลขสอง หนึ่งจำนวนค่ะ ต่อไปนะคะ มีเลขสอง เลขสอง เลขสอง ของแต่ละจำนวนอีกแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เลขสองมาอีกหนึ่งจำนวนนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ สังเกตดูบรรทัดแรกจะเหลือแค่เลขสาม แต่บรรทัดที่สองไม่มีเลขสาม บรรทัดที่สามก็ไม่มีเลขสาม ดังนั้น ไม่มีจำนวนใดแล้วนะคะ ที่เป็นตัวประกอบร่วม เราจึงได้แค่สองคูณสองค่ะ ซึ่งสองคูณสองมีค่าเท่ากับสี่นะคะ ดังนั้นหรมของ สิบสอง ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง คือ สี่ ค่ะ คุณครูสรุปตัวอย่างให้ดูทั้งหมดสองตัวอย่างแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดในวันนี้ได้นะคะ เมื่อนักเรียนมีความรู้ในเรื่องนี้แล้ว คุณครูจะไปสรุปความรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นจากที่เราศึกษาเรื่อง การหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนะคะ ทำให้เราสรุปได้ว่า การหาหอรมอของจำนวนนับ อาจทำได้โดยการแยกตัวประกอบของจำนวนนับเหล่านั้น แล้วหาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด หรือตัวหารร่วมที่มากที่สุดของจำนวนนับเหล่านั้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ซึ่งภาระงานจากการศึกษาเรื่องการหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบของนักเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด หน้าที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของสสวทค่ะ งานมีแค่สองหน้านี้นะคะ นอกจากนี้แล้วจากการที่นักเรียนจะศึกษาจากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้นี้ เราสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม ได้จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวท ในเนื้อหาคือการหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องและส่งครบถ้วนตามกำหนดวันที่คุณครูสอนนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเรื่องการหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ